บริษัท เอส เอ ไอ ซี มอเตอร์ ซี พี จำกัด และบริษัท เอ็ม จี เซลส์ ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่าย เอ็ม จี ในประเทศไทย เปิดตัว New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ เข้าเสริมทัพชูจุดเด่น The First Ever Premium Intelligent e-SUV New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ ขับเคลื่อนตัวตนบนความเป็นตัวเอง โดยนำเสนอประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ เติมเต็มทั้งความหรูหราและการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มองหารถ เอส ยู วี คูเป้ไฟฟ้า ที่ไม่เพียงแค่มอบสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม แต่ยังสะท้อนถึงตัวตนของผู้ขับขี่ ผ่านการออกแบบที่โดดเด่นและแตกต่างอย่างมีสไตล์ ยนตรกรรมรุ่นนี้ได้รับรางวัล สองพันยี่สิบสี่ Red Dot Product Design Award ด้วยดีไซน์ภายนอกที่เรียบหรูภายใต้คอนเซปต์ Gentle Sculpture เน้นความโค้งมน ดูพลิ้วไหว ดีไซน์กระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าดีไซน์แบบ L-shape ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยว ไฟท้ายพาดยาวแบบ Skyline Taillight ตัวรถยังได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงการใช้หลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic ในการออกแบบเพื่อช่วยเสริมสมรรถนะ และเพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถได้อย่างลงตัว พร้อมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วสำหรับรุ่น Performance All Wheel Drive และขนาด ยี่สิบ นิ้วสำหรับรุ่นพรีเมียม ขับเคลื่อน สอง ล้อ ผสานกับการออกแบบภายในที่เน้นความสะดวกสบาย ด้วยเบาะที่มอบความนุ่มนวลไม่ว่าเส้นทางไหนก็นั่งสบายตลอดทาง เสริมความบันเทิงด้วยหน้าจออัจฉริยะ ระบบสัมผัส Intelligent Immersive Touch Screen จำนวน สอง จอขนาดใหญ่ ประกอบด้วยหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิตอลขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว และหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้ว ที่รองรับการสั่งการอัจฉริยะ ไอ เอ็ม โอ เอส ที่ได้รับการพัฒนาโดย Alibaba Group ซึ่งระบบดังกล่าวยังได้รับรางวัล Red Dot Design Award สาขา Brand and Communication Design รวมทั้งยังมีระบบลำโพงรอบทิศทาง ยี่สิบ ตำแหน่ง ให้ผู้ใช้รถได้เต็มอิ่มกับเครื่องเสียงรอบทิศทางขณะเดินทาง New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ ยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่โดดเด่นทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับสูง ด้วยแชสซีอัจฉริยะ ไอ เอ็ม Digital Chassis ที่มอบความสมดุลและประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ มาพร้อมขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor โดยในรุ่น Premium Two Wheel Drive มาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา ห้าจุดเก้า วินาที จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยแรงดันไฟฟ้าสูงถึง สี่ร้อย โวลต์ สามารถวิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่น Performance All Wheel Drive มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลังสูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด แปดร้อยสอง นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดสี่แปด วินาที โดยสามารถทำความเร็วสูงสุด top speed ได้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในรุ่นนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยแรงดันไฟฟ้าสูงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ สามารถวิ่งได้ระยะทาง หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ทั้งสองรุ่นมาพร้อมระบบ Cooling System Generation ใหม่ที่สามารถระบายความร้อนได้ สิบห้า องศาเซลเซียสภายในเวลาเพียง สามสิบ วินาที พร้อมเสริมประสิทธิภาพการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แบบลิเธียมไอออน New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ มาพร้อมระบบชาร์จเร็ว Quick Charge ชาร์จไฟฟ้าจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาน้อยกว่า ยี่สิบ นาที ด้วยแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ รองรับการชาร์จแบบกระแสตรงสูงสุด สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ รวมทั้งยังมีระบบ วี ทู แอล ส่งต่อพลังงานไฟฟ้าจากตัวรถให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุดถึง หกจุดหก กิโลวัตต์ New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ มาพร้อมระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้ออัจฉริยะ Intelligent Four Wheel Steering System ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเลนในความเร็วสูง เสถียรและการกลับรถในที่แคบได้อย่างง่ายดาย รวมถึงระบบ One Touch ไอ เอ ดี ที่ช่วยในการถอยจอดด้านข้าง One Touch Side Parking รวมถึงการจอดและการออกจากช่องจอดในพื้นที่จำกัด One Touch Escape และการถอยหลังอัตโนมัติเมื่อขับเจอซอยตัน One Touch Reverse เพิ่มความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชัน Cab Mode เพื่อปรับมุมล้อทั้ง สี่ ล้อในมุมเดียวกัน เพื่อทำการเคลื่อนรถออกจากพื้นที่จำกัด ปลอดภัยในทุกการเดินทางด้วยระบบ Advanced Synchronized Protection System และ เอ ดี เอ เอส รวมถึงระบบอำนวยความสะดวกช่วยควบคุมการขับขี่ และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุที่ผ่านการทดสอบและรองรับมาตรฐานระดับ ห้า ดาวจาก China เอ็น แคป พร้อมดีไซน์ระบบให้รองรับ Euro เอ็น แคป ต่อไป นอกจากนี้ New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ ยังมาพร้อมระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือกว่าทุกมาตรฐานด้วยระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Auto Park Assist ที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด และระบบอัจฉริยะแสดงผลในที่มืดและฝนตก Intelligent Rainy Night Mode ที่ช่วยให้การขับขี่ในสภาพอากาศที่ยากลำบากมีความชัดเจน อีกทั้งยังมีระบบช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะ Intelligent Air Suspension ที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดแรงกระแทกต่อพื้นถนนถึงห้องโดยสาร แต่ยังสามารถปรับระดับความสูงของช่วงล่างได้ถึง สาม ระดับตามลักษณะการขับขี่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความมั่นคงในทุกการเดินทาง New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ มีสีตัวถังให้เลือก สี่ สี ได้แก่ สีชมพู Ferdinand Pink สีขาว Raphael Beige สีดำ Ares Black และสีเทา Rembrandt Grey New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ เปิดราคามาด้วยรุ่นย่อย สอง รุ่นคือรุ่น Premium ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Performance ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพิ่มความอุ่นใจในการใช้รถไฟฟ้าด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ มอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งาน Lifetime Warranty